สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูผลไม้มาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูเจลลี่มะม่วงค่ะสำหรับเมนูเจลลี่มะม่วงนี้ก็เราจะนำตัวน้ำมะม่วงเนี่ยมาทำให้เป็นเจลลี่ค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำเจลลี่มะม่วงกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเนื้อมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงสุกค่ะที่แนนนำมาใช้ อันนี้เปรี้ยวหวานก็แล้วแต่จะหามาได้แล้วกันค่ะ เอามาหั่นเป็นเต๋าอย่างนี้นะคะ เก็บไว้สำหรับอันนี้เป็นตัวน้ำมะม่วงค่ะ น้ำมะม่วงทำไม่ยากเลยก็แค่เอาเนื้อมะม่วงเนี่ยมาปั่นกับน้ำเปล่าแค่นั้นเองก็จะได้เป็นน้ำมะม่วงแค่นี้เอง น้ำตาลทรายค่ะ แผ่นเจลาตินค่ะ น้ำเอาไว้แช่เจลาตินค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ อันนี้เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ในการทำเจลลี่มะม่วงค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะม่วงที่แนนปั่นมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กรองนะคะ โอเค ง่ายๆ ที่แนนไม่เอาตัวเนื้อมันมาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบ เนื้อของเจลลี่อ่ะมันจะแน่นจนเกินไปแนนเลยเอาแค่น้ำค่ะ กรองยากนิดนึง ถ้าที่บ้านใครมีเป็นผ้าขาวบางก็ใช้นั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะกรองให้หมดประมาณนี้เดี๋ยวแนนไปขอกรองต่อละกัน แล้วก็สำหรับตัวแผ่นเจลาตินนะคะ ก็ง่ายๆ แค่แช่น้ำแผ่นก็หน้าตาเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวแนนขอไปกรองน้ำมะม่วงต่อก่อนค่ะ แล้วค่อยขึ้นตั้งไฟกันค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวน้ำมะม่วงที่แนนกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเติมน้ำไปหน่อยนึงก็ได้ค่ะ เพื่อให้น้ำมันใสขึ้นนิดนึง โอเค ทีนี้เราก็ตั้งไฟแค่พออุ่นๆ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เอาแค่อุ่นๆพอน้ำตาลละลายก็พอนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ตัวแผ่นเจลาตินค่ะ บีบน้ำมันออกก่อนนะ แล้วก็ใส่ลงไป คนให้แผ่นเจลาตินของเราละลายนะคะ โอเค ประมาณนี้เอง แค่นี้แหละ ไม่ต้องถึงกับเดือด ให้มันแบบมากมาย เอาแค่เจลาตินของเราละลายได้ก็พอค่ะ แค่นี้ปิดไฟ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ตัวเจลลี่มะม่วงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่น้ำมะนาวเพิ่มหน่อยนึง ให้มันได้รสเปรี้ยวนิดนึงค่ะ อันนี้ตามชอบเลยนะคะ แค่นี้เอง แล้วเราก็ ไหนขอตักใส่แก้ว เตรียมภาชนะที่เราจะตักใส่ไว้เลยค่ะ ลืมหยอดมะม่วงลงไปหน่อย ให้เวลาตอนที่ทานอ่ะ มันจะได้ มีเนื้อมะม่วงนิดนึง อันนี้ค่ะ แล้วก็ ใส่ลงไปอีกได้เลย ประมาณนี้ละกัน นี้อีก2แก้ว นะลืมบอกไปว่าถ้ารู้สึกว่าตัวน้ำมะม่วงของเราไม่สีไม่สวยใช่ป่ะ เราใส่ สีผสมอาหารสีเหลืองเพิ่มลงไปหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อให้ มีสีสันที่สวยงามนิดนึง ใส่นิดเดียวก็พอนะ แค่หยด2หยดพอนะ มันจะหลอกตาจนเกินไป แค่นี้เดี๋ยวเรานำเข้าตู้เย็นให้มันเสร็จแล้วกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะสำหรับตัวเจลลี่มะม่วงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เด้งๆอย่างนี้เลยน่าทานมาก ทีนี้เราก็จะตกแต่งหน้าด้วยมะม่วงที่เราหั่นเต๋าไว้นะคะ ใส่ไป ถ้าคนที่ชอบทานมะม่วงนี่ต้องไม่พลาดเลยเมนูนี้ แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูเจลลี่มะม่วงของเรานะคะ ถ้าใครอยากทำสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะฮวงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ